ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะแนนก็มี topic pick a card มาให้เล่นกันนะคะ topic pick a card ในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าคุณและเขานะคะ เคยมีความสัมพันธ์แบบไหน ในอดีตชาตินะคะ คลิปนี้นะคะ ย้ำไว้ก่อนนะคะ ว่าเป็นคลิปความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีความเชื่อในส่วนนี้นะคะ ก็จะกดผ่านไปได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะลองฟังดูนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาฟังได้เช่นกันเนาะ แล้วก็ สามารถดูได้ทุกเพศนะคะ ทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิงเลยนะคะ แล้วก็เราต้องบอกก่อนนะคะ ว่าไม่ว่าเมื่อก่อนนะคะ หรือว่าในอดีตอะค่ะ คุณมีความสัมพันธ์แบบไหนมาก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณสงสัยว่า แล้วจะเช็คได้ยังไงนะคะ ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่านะคะ อดีตนะคะ ก็คือเป็นสาเหตุของปัจจุบัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มันก็จะวนลูปอยู่อย่างนี้ ถ้าเกิดว่าคุณมีการเกิดใหม่แต่ละครั้งอะค่ะ ชีวิตของคุณก็จะวนลูปอยู่ลูปเดิมๆ ในกรณีที่ถ้าคุณนะคะจำเป็นที่จะต้องไปเจออะไรบางอย่าง ที่อาจจะต้องเกิดการแก้ไขหรือเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเช็คอดีตชาติของคุณว่าเป็นอะไรกันนะคะ ดูได้จากสถานการณ์ปัจจุบันค่ะว่าสถานการณ์ปัจจุบันนั้นอะมันเป็นยังไงกับคุณนะคะ แล้วคุณก็จะได้รู้ต้นตอนะคะ เพราะว่าอดีตอะค่ะเป็นสาเหตุของปัจจุบัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา ทำความเข้าใจแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ แล้วก็เรื่องบางเรื่องนะคะที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกว่ามันเป็นความเชื่อนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ การอ่านไพ่นะคะ เป็นการอ่าน energy โดยรวม ย้ำนะคะ อ่าน energy โดยรวม เพราะฉะนั้นไม่สามารถนำไปตัดสินใดๆในชีวิตของคุณได้นะคะ ดูเอาไว้เพื่อแบบเป็นความบันเทิงหรือเป็นความรู้ใหม่ก็ได้นะคะ ดูแบบ เอาฮาขำๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากรู้จริงๆนะคะ ก็สามารถดูได้แต่ว่าเป็นการดูดวงส่วนตัวกับใครก็ได้ที่ถูกจริตกับคุณ หรือว่าที่คุณคิดว่าคุณแบบ โอเคกับคนคนนั้นจริงๆนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ ขออนุญาตดูดวงให้กับทุกคนเลยนะ แล้วการดูไพ่ของแนนนะคะ based on ความเป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นความเป็นจริงเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง โดยที่มันไม่ได้ผ่านมุมมองความคิดของใครนะคะ แล้วมันเป็นปัญหาจริงๆ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆ แล้วมันบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันเป็นเรื่องที่สมควรที่จะแก้ไข แล้วมันไม่ได้มาเพื่อที่จะตัดสินใคร แต่มาเพื่อที่จะเป็นบทเรียนนะคะ ให้กับทุกคนที่เจอนะคะ อาจจะเป็นบทเรียน อาจจะเป็นความรู้สึกดีๆ หรืออาจจะเป็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ก็ได้นะคะ แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนไปเนาะ วันนี้นะคะก็ มีให้เลือกทั้งหมด 4 กองนะคะ กองที่ 1 นะคะ King of Stone นะคะ กองที่ 2 นะคะ The World นะคะ แล้วก็กองที่ 3 นะ Hermit Reverse นะคะ กองที่ 4 นะคะPage of Swords ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปเล่นบอกก่อนนะคะว่าเลือกได้หลายกองนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่ 1 นะคะ แนะนำนะคะว่าให้ย้อนกลับไปดู intro ก่อนนะคะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนาะเราอาจจำเป็นที่จะต้อง ทำความเข้าใจให้ตรงกันนะคะ เราก็ขออนุญาตเปิดไพ่ให้กับทุกคนเลยนะ ฮัลโหลค่ะสำหรับ คนที่เลือกกลุ่มที่ 1 นะคะ หรือว่า King of Stone นะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์กันนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้นะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ในรูปแบบของการที่มีความสุขนะ รู้สึกดีนะ อบอุ่นอ่อนโยนแล้วอยู่ด้วยกันแล้วแบบ มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ คุณรู้สึก เหมือนกันว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นบางคนนะคะ เป็นความรักที่มันเป็นไปได้เรื่อยๆ ยังไม่ได้ผูกมัดอะไรกันนะคะ ยังไม่มีจุดหมาย ยังไม่มีปลายทาง ยังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นะคะ เป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบของนักเดินทางอะ ที่แบบ เขาเรียกว่า ก็ เดินทางไปพร้อมๆกันก็เหมือนแบบ บางคนบางคู่กรณีนะคะ ก็ต่างคนต่างอยู่ แล้วก็ต่างใช้ชีวิต แล้วก็เติบโตกันไปในรูปแบบที่ตัวเองต้องการ แต่ว่ายังเป็นแฟนกันอยู่นะคะ แล้วก็ นานๆทีเจอกันครั้งหนึ่งหรืออะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าเป็นความรักในรูปแบบของการที่แบบอยู่ด้วยกันมาโดยตลอดนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน อันนี้ก็มีเช่นกันนะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เหมือนเพื่อนคู่คิด เหมือนเวลาอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกดีนะคะ เป็น energy ให้กับกันและกันนะคะ อันนี้คือสถานการณ์ของพวกคุณ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าอดีตชาติของคุณและเขาอะ คือมีความรักความสัมพันธ์กันแบบไหนนะคะ ในอดีตชาติของคุณและเขานะคะ เป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบของแบบเหมือนเป็นมิตรที่ดีต่อกัน อยู่ในรูปแบบของความเข้าใจ การยอมรับในตัวตนซึ่งกันและกัน อาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ เราก็เหมือนกับแบบมาอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยความรักด้วยความเข้าใจอะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็อาจจะเห็นตัวตนของกันและกันค่อนข้างที่จะเยอะ ถึงแม้ว่าคุณน่ะอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์แบบนี้เป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบ ดีนะ เหมือนเป็นคู่บารมีกันแล้วก็แบบ มีความสุขด้วยกันนะคะไปไหนไปด้วยช่วยได้นะคะแล้วก็เหมือนกับแบบในอีกกรณีหนึ่งนะคะก็อาจจะเป็นความรักในรูปแบบของการที่แบบ เหมือนเป็นดูแลซึ่งกันและกันในรูปแบบของ รักสามเศร้าอะค่ะ ใช่มันก็เลยเป็นอารมณ์ประมาณแบบว่าชาติเนี้ยมันก็เลยเป็นอารมณ์ประมาณแบบว่า เขาต้องให้เวลากับคนของเขาแล้วเมื่อเขาว่างเขาจะกลับมาหาคุณอารมณ์ประมาณนี้แต่คุณก็จะไปไหนไม่ได้เพราะว่าคุณเหมือนเป็นนางสนมนางในหรือว่าเป็นภรรยาของเขาที่จะต้องดูแลรักษาแล้วก็ อยู่กับเขาอะหรือในอีกกรณีหนึ่งนะคะคุณและเขาอะเคยเป็นเหมือนกับแบบ เหมือนเป็นพี่เลี้ยงหรือว่าเป็นองครักษ์หรือเป็นอะไรที่ดูแลมาก่อนคือใช้คำว่าดูแลกันมาก่อนนะคะคือเหมือนกับแบบต้องดูแลอย่างดีแล้วแบบรักมากเป็นห่วงมากอารมณ์ประมาณนี้นะคะแล้ว ความสัมพันธ์ตรงนี้ของคุณนะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะแบบ เชื่อถือได้นะคะมั่นคงอบอุ่นมีความสุขแต่สุขบางคนก็สุขได้ไม่สุดเพราะว่าอาจจะต้องไปแชร์ความรักจาก ใครบางคนมาเหมือนกันนะคะเนี่ยแหละค่ะคือความรักความสัมพันธ์ในอดีตชาติของคุณและเขานะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่แนนสามารถให้ได้สำหรับคุณนะวันนี้นะคะแนนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย อัลโหลสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่2นะคะแนนขออนุญาตนะคะให้คุณนะคะย้อนกลับไปดู intro ก่อนนะก่อนที่จะมาฟัง ไพ่กลุ่มนี้นะคะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตดูไพ่ให้กับคนที่เลือกกลุ่มที่2นะคะเดี๋ยวเรามาขอดูสถานการณ์ปัจจุบันความรักของคุณก่อนนะว่าอยู่ในสถานะไหน energy ของคุณเป็นแบบไหนนะคะ energy ของคุณนะคะคนที่เลือก the world นะ ตอนนี้ช่วงเวลานี้ความรักของคุณเป็นความรักที่มีความแตกต่างกันสูงมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฐานะหน้าที่การงานเชื้อชาติศาสนา มีความแตกต่างกันมากๆแล้วทัศนคติความคิดอะไรก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเยอะมากนะคะ ในกรณีนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนกับแบบมันก็เลยทำให้อาจจะแบบมีปากเสียงกันหรือทะเลาะกันค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะคนหนึ่งจะเอาอย่างหนึ่งอีกคนหนึ่งจะเอาอย่างหนึ่งเป็นความรักที่ขัดแย้งกันสูงมาก นะคะแล้วเป็นอารมณ์ประมาณแบบว่าถึงแม้ว่าจะมีความขัดแย้งเยอะอะแต่มันก็ยังมีจุดจุดหนึ่งที่แบบ มัน รัก แล้วก็มันสามารถที่จะปรับจูนไปด้วยกันได้บ้างไม่ได้บ้าง นะคะอันนี้ก็คือสถานการณ์ความรักของคนที่เลือกกองที่2นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในอดีตนะคะคุณและเขานะคะเคย มีความรักความสัมพันธ์แบบไหนกันมาก่อนนะ ในอดีตนะคะคุณและเขาคนนี้อาจจะเคยเป็นศัตรูกันนะคะหรือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันที่แบบเหมือน เขาเรียกว่าเกิดมาเพื่อทวงกันอะ แบบเหมือนกับแบบเมื่อก่อนคุณอาจจะเคยรักกันมากนะคะแต่พอมีอยู่วันนึงอะเหมือนกับแบบ มีการนอกใจเกิดขึ้นหรือว่ามีการแบบทะเลาะกันขั้นรุนแรงนะคะเราก็ มีอารมณ์ประมาณแบบว่าก่อนที่คุณจะจากไปนะคะมีการพูดหรือการสาบานสาปแช่งนะคะไว้ว่าถ้าเจอกันอีกครั้งชาติหน้าก็ขอให้อยู่ด้วยกันไม่ได้หรือว่าไม่เจอกันอีกเลยนะคะมันก็จะมี energy ของตรงนี้แหละแล้วเวลาอยู่ด้วยกันอะแต่ตอนที่คุณพูดในตอนนั้นในวันนั้นนะคะมันเป็นวันที่คุณรักเขามากนะคะแต่แล้วคุณก็ยังไม่ได้เกลียดเขาอะคุณรักเขามากค่ะ แล้วคุณก็ไป แบบนั้นเพราะฉะนั้นแล้วอะด้วยความที่รักมากอะไรมากอะคุณก็เลยไปไหนไม่ได้ ในตอนนี้ค่ะอยากจะเลิกก็เลิกไม่ได้อยากจะทำอะไรก็ทำไม่ได้เพราะว่า มันติดตรงนี้ไงคะนะแล้วก็บางกรณีบางฝั่งบางฝ่ายนะคะก็อาจจะเป็นเหมือนกับแบบ เมื่อสมัยก่อนนะคะหรือในอดีตนะคะคุณและเขาอะเป็นคนที่ อยู่คนละเชื้อชาติอยู่คนละศาสนากัน นะคะมันก็เลยเป็นความแตกต่างกันที่ต่างคนต่างเชื้อชาติต่างศาสนาทัศนคติมุมมองความคิดอะไรหลายๆอย่างอะค่ะมันก็เลยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นแล้วอะมันก็ไม่แปลกที่จะมีการใช้ชีวิตในรูปแบบที่แตกต่างกันนะคะแล้วมันก็จะเป็นไปได้ด้วยที่เป็นการ มีสถานะทางสังคมที่แตกต่างกันแล้วก็ ยัง เลือกที่จะอยู่ด้วยกันอะมันก็เป็นสภาวะเดียวกันนะคะในอดีตก็จะเป็นแบบนี้เช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะมันอาจจะเป็นในเรื่องของการที่แบบบางครั้งบางทีอะคิดต่างกันอยู่ด้วยกันแล้วก็ทะเลาะกันตลอดเวลาแต่ด้วยความรักอะก็จะไปไหนจากกันไม่ได้แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะแยกจากกันนะคะมันก็เลยเป็นอารมณ์ประมาณแบบเนี้ย แบบที่คุณอาจจะจำเป็นที่จะต้องอยู่แบบนี้ไปจนกว่าที่ คุณจะพอใจหรือเขาจะพอใจ นะคะโอเคอันนี้ก็เป็น สิ่งที่แนนสามารถบอกคุณได้นะสำหรับวันนี้นะคะชาวกลุ่มที่2แนนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย ฮัลโหลสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่3นะคะแนนต้องบอกก่อนนะคะว่าขออนุญาตให้ย้อนกลับไปฟังตั้งแต่ต้นคลิปนะคะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนาะอาจจะขัดกับความคิดของคุณเพราะฉะนั้นแล้วเราได้เตือนไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะย้อนกลับไปฟังดูนะคะเราก็ ขออนุญาตเปิดดวงนะคะการอ่านไพ่เป็นการอ่าน energy นะคะย้ำว่า energy หรือพลังงานหน้าไพ่ นะคะเราไม่ได้อ่านจากไพ่เพียงอย่างเดียวเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสถานการณ์ของคุณในตอนนี้เป็นยังไงนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้นะคะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ต้อง ปกปิด บอกไม่ได้ต้องเก็บไว้เป็นความลับนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ บอกไปแล้วมีเรื่องแน่นอนหรือว่าต้องแบบ เหมือนกับแบบ มีปากแต่พูดไม่ได้เถียงไม่ได้อะค่ะ เป็นความสัมพันธ์แบบนี้นะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะแอบรักแอบชอบนะคะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ อยากจะทำอะไรเพื่อใครสักคนหนึ่งอะแต่ไม่สามารถที่จะทำได้นะคะหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบที่ ไม่ได้มีความรู้สึกแบบ เสน่หาต่อกันอะ คือเหมือน เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้รู้สึกรักแต่ว่าก็อยู่ด้วยกันเพราะอาจจะเป็นเพราะว่า คนคนนั้นเป็นคนดีหรือคนคนนั้นเป็นคนที่แบบ มีผลประโยชน์ ที่ support ตัวคุณและตัวเขาได้อะค่ะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าอดีตชาติของคุณกับเขามันเป็นยังไงกันแน่เนาะ เป็นความสัมพันธ์แบบไหนนะคะในอดีตชาตินะคะคุณเคยอธิษฐานจิตมาเหมือนกับอารมณ์ประมาณแบบว่า เป็นคนที่ เคยไปทำบุญด้วยกันนะ แต่ว่าแบบเหมือนแบบเจอกันแล้วรู้สึกประมาณแบบชอบแต่ว่าไม่สามารถที่จะแสดงออกได้อะนะคะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะเป็นเหมือนกับแบบคุณไปทำบุญเขาไปทำบุญต่างคนต่างไปแต่พอไปเจอกันอะชอบแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าคุณหรือเขาอะอาจจะมีคนของคุณและเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะเป็นไปไม่ได้หรืออีกกรณีหนึ่งนะก็คือว่ามีอารมณ์ประมาณแบบว่า เป็นความรักที่แตกต่างกันระหว่างสถานะนะคะแล้วในสมัยก่อนสมัยโบราณอ่ะมันเหมือนกับแบบเขาจะถือกันว่าความรักแบบนี้เป็นความรักที่ไม่ควรเกิดขึ้นนะคะยิ่งกับ ใครก็แล้วแต่ที่แบบมีสถานะทางสังคมค่อนข้างสูงด้วยแล้วอะการเลือกคู่มันจึงจำเป็นที่มันอาจจะเปิดเผยไม่ได้นะคะมันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ลับๆนะอาจจะลับในรูปแบบของการที่มีคุณและเขาแค่2คนที่รู้นะคะแล้วก็ไม่ได้มีคนอื่นอยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็เป็นได้หรือว่าอาจจะเป็นกรณีของการที่แบบหนีพ่อหนีแม่หรือหนีครอบครัวออกไปอยู่ด้วยกันนะคะอันนี้ก็มีนะคะแล้วก็มีกรณีของการที่อารมณ์ประมาณแบบว่า รักกันมากอะแล้วแยกจากกันไม่ได้อะแล้วรู้สึกว่าแบบยอมอะไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนความสัมพันธ์แบบไหนก็แล้วแต่ก็เลือก ที่จะอยู่กับคนคนนี้นะคะเป็นอารมณ์ประมาณแบบนี้นะความรักของคุณเป็นความรักที่พูดไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดปุ๊บพังเปิดปุ๊บพังแล้วก็มันก็เลยมีการแบบไม่ยอมรับจากคนในครอบครัวนะคะเขารับกันไม่ได้แล้วเขาก็ไม่ยอมรับด้วยเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะในภพชาตินี้เลย นะคะมันก็อาจจะเป็นความรักที่เปิดเผยไม่ได้นะคะอาจจะเป็นความรักต่างเชื้อชาติต่างศาสนาต่างชนชั้นหรือว่าความรักในรูปแบบของเพศเดียวกันนะคะก็เป็นได้นะโอเคค่ะอันนี้ก็เป็นสถานการณ์นะคะแล้วก็สิ่งที่แนนสามารถบอกคุณได้นะสำหรับวันนี้แนนขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย อัลโหลสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 4 นะคะ หรือว่าไพ่ Page of Swords นะ เดี๋ยวนั้นจะต้องบอกก่อนนะคะว่าขออนุญาตนะคะให้ย้อนกลับไปดูต้นคลิปนะคะ เพื่อทำความเข้าใจให้ตรงกันนะคะแล้วก็นั้นก็ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าสิ่งที่นันจะพูดไปอ่ะมันอาจจะทำร้ายจิตใจคุณหรือทำให้คุณไม่รู้สึกไม่ดีนะคะ นันก็ต้องขอขมาในที่นี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณอยากจะฟังต่อนะคะ ก็ เราไปฟังกันเลยค่ะว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ โอเคสำหรับคนที่เลือก ไพ่ Page of Swords นะคะ สถานการณ์ความรักของคุณนะเป็นความรักที่หนักหนาสาหัสมากๆนะคะ อาจจะเป็นความรักที่เป็นภาระนะคะ อาจจะแบบไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรอะแต่เหมือนกับแบบ คุณต้องแบกภาระไว้ทั้งหมดอะ คือเหมือนต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว ต้องดูแลครอบครัว แล้วก็ต้องแบบต้องทำทุกอย่างอะเพื่อที่จะทำให้คนรักของคุณมีความสุข เพื่อที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณดีขึ้นนะคะ มันจะเป็นสถานการณ์ความรักของคุณเนี่ย มันจะเหมือนกับมีภาระ หนี้สินภาระครอบครัวนะคะ หรือภาระอะไรหลายๆอย่างไว้มาปนกันหมดเลย แล้วมันจำเป็นที่มันจะต้องใช้ความพยายามสูงมากนะคะ ในความรักครั้งนี้นะ คุณอาจจะทะเลาะกันค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ แล้วก็อาจจะแบบมีความขัดแย้งกันในเรื่องของความคิด แล้วก็พูดจากระทบกระทั่งกันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็ความรักในครั้งนี้เป็นความรักในรูปแบบที่คุณไม่ได้ต้องการมันอะแล้วคุณก็ไม่ได้ชอบที่มันเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ว่า มันก็ต้องทนอยู่กับสถานการณ์แบบนี้นะคะ มันเหมือนกับเป็นความรักที่เป็นภาระนะคะ เป็นภาระทั้งร่างกาย ภาระทั้งชีวิต แล้วก็ภาระทั้งจิตใจของคุณนะ เนี่ยคือสถานการณ์ของคุณในตอนนี้มันหนัก มันเหนื่อย แล้วก็มันหน่วงมากๆนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า ในอดีตนะคะ มันเป็นยังไงนะ อดีตชาติของคุณนะคะ ความรักระหว่างคุณและเขาว่า มันเป็นความรักในรูปแบบของการที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะคือ เป็นฝ่ายที่ดูแลกันและกันมาโดยตลอด แล้วมันเป็นฝ่ายเดียวที่ทุ่มเทกับความรัก เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ มันก็เลยเป็นอารมณ์ประมาณว่า ในเมื่อ แบบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะคือแบบทุ่มเทจนหนักจนเหนื่อยจนท้ออะจนเขารู้สึกว่าแบบเขาเป็นฝ่ายตามฝ่ายเดียวแล้วไม่มีฝ่ายที่แบบรักษาความสัมพันธ์ไว้เลยนะคะ อาจจะเป็นทั้งฝ่ายคุณ อาจจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาก็ได้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์หรือว่าอาจจะเป็นทั้งสองฝ่ายก็ได้นะ เพราะว่าบางคนเนาะในอดีตชาติอะค่ะ ในเรื่องครอบครัวเนาะก็เป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็สำคัญมากนะคะ ในการตัดสินใจที่จะมีใครหรือว่าในการตัดสินใจที่จะรักใครสักคนหนึ่งหรือใช้ชีวิตคู่กับใครสักคนหนึ่งอะ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ มันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้กับ ทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกคน นะคะดูเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ที่ต้องแบกครอบครัวคุณไว้ด้วยแล้วก็เป็นแบบอารมณ์ประมาณแบบว่าสายเปย์อะค่ะที่ต้องดูแลทุกคนนะคะอาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้หรือฝั่งเขาก็ได้นะคะเพราะว่ามีทั้งสองฝั่งเลยนะในกรณีนี้น่าจะอ่านเป็นกลางๆนะคะแล้วก็ดูเหมือนกับว่าในอดีตอะมันเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบของ พ่อลูกพ่อปกครองลูกอารมณ์ประมาณนี้นะคะ รูปแบบที่แบบ เหมือนกับแบบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นใหญ่อะ เราจะต้องดูแลเราจะต้องปฏิบัติเราจะต้องแบบ ทำนู่นนี่นั่นเพื่อกันและกันนะคะเหมือนอารมณ์ประมาณนี้นะคะมันไม่ใช่ความรักที่แชร์กันแต่มีแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะที่แบกไว้นะคะหรืออีกกรณีหนึ่งนะคะก็เป็นความรักที่แชร์กันแล้วก็เป็นกรณีที่มีทั้งสองฝ่ายร่วมกันแบกไว้แต่ว่ามันแบบเหมือนกับแบบในช่วงนั้นนะคะคุณอาจจะหนีมาอยู่ด้วยกันด้วยความรักแล้วก็ ช่วยกันสร้างตัวแล้วคุณอาจจะแบบจากคนที่เคยรวยอาจจะต้องออกมาแบบเริ่มทุกอย่างจากศูนย์เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็เลยเป็นอารมณ์หนักเหนื่อยแล้วก็เป็นอารมณ์ที่หน่วงแต่คุณก็ยังเลือกในทางนี้นะคะมันก็เลยเป็นอารมณ์ประมาณแบบว่าเวลาคุณเจอคนคนนี้เนี่ย คุณจำเป็นที่คุณจะต้องรู้สึกแบบนี้นะคะรู้สึกหนักรู้สึกเหนื่อยรู้สึกหน่วงรู้สึกพยายามครั้งเดียวนะคะเพราะว่า เขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับแบบ จุดจุดหนึ่งอะคุณอาจจะเคยพูดไม่ดีต่อกันหรือว่าคุณอาจจะเคยแบบเหมือน สัญญาว่า ชาติเนี้ยคุณให้ฉันมาเยอะแล้ว ชาติหน้าถ้าเราเกิดมาเจอกันอีกอะฉันจะเป็นฝ่ายให้คุณเองนะคะแบบนี้ก็มีนะคะ ใช่หรือบางอย่างก็คือแบบเหมือนชาติที่แล้วคือดูแลกันมาดีมากนะคะแล้วก็เหมือนกับแบบต่างคนต่างดูแลกันดีมากแล้วเหมือนกับแบบ เขาก็ให้สัจจะอธิษฐานกันว่า ชาติหน้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปนะเขาก็จะกลับมาทำแบบนี้กับคุณเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะในเมื่อเขาต้องการที่จะมาดูแลคุณแล้วก็แบกภาระไปพร้อมกับคุณน่ะ ชีวิตของคุณและเขาจำเป็นที่จะต้องเหนื่อยเพื่อที่จะได้มาเจอกันไง นะคะมันเป็นเหตุและผลในการมาเจอกันของคุณในชาตินี้นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่แนนให้ได้เนาะแนนขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย